รถเก๋ง 7 ที่นั่งผ่อนสบายๆ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ HONDA MOBILIO นะคะ 1.5 ตัว RS รถปี 2014 มาออกรถกับเราสิคะ ออกรถเพียงแค่ 29 บาท แถมช่วยผ่อน 2,000 บาทนานถึง 5 เดือนนะคะ กับเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปตัว RS แท้ๆจากโรงงานนะคะ ที่จัดทรงมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ที่ตัดกับตัวรถขาวๆอวบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับภายในของเขาเนี่ยจะออกเป็นโทนดำเบาะหนังสีดำแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ อยากติดต่อหรือว่าสอบถามอะไรทักหาแฟนเพจของเราได้เลยนะคะ 29 Automobile พระราม 9 หรืออยากมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่ถนนพระราม 9 ตัดใหม่ก่อนถึงห้างเดอะไนน์พระราม 9 หรือโทรมาเลย 0969616962 ค่ะ